กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องธันวาประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2566 ค่ะน้องธันวานี่ฝันเห็นผีพ่อมาหา มาดึงขาค่ะท่านผู้ชม มาดึงขาบอกเลขน้องธันวาบอกเลข3โตวเนาะค่ะท่านผู้ชม บอกเลข3โตวเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องธันวาพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมรับฟังกับน้องธันวาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องธันวา
สวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องธันวาค่ะ
ธันวาค่ะ
หายเงียบไปดนเนาะครับ FC เนาะน้องธันวาครับ งวดก่อนๆหลายเดือนที่ผ่านมาครับน้องเพิ่นบอกถือเลข2โตวครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมบ่ทงบ่ได้มาติดตามเพราะว่าน้องเพิ่นก็ติดภารกิจค่าเรียนหนังสือครับ มื้อนี้ครับงวดวันที่16สิงหามีโอกาสได้พบเจอน้องครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันว่าจังไดน้องธันวาพูดให้ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเห็น
ขยับมาใกล้ๆนิดนึงเออพอ ฝันว่ายังไง
ฝันว่าเห็น พ่อมา หา
พูดดังๆหน่อยสิครับ
พ่อมาหาครับ
ฝันเห็นพ่อมาหา
ครับ
พ่อไปไหน
พ่อ ไป พ่อเสียครับ
พ่อเสียชีวิตเนาะ ครับโอ้ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องธันวาเนาะพ่อเสียแล้วถึงฝันเห็นพ่อ
ครับ ครับ
พ่อมาทำยังไง
พ่อมาดึงขา
พ่อมาดึงขาเนาะ
ครับ
โอ้มาดึงขาข้างไหนครับ ข้างไหนชี้ให้ดูหน่อยสิ ชี้ให้ดูหน่อย
นี่ครับ
โอ้ข้างนี้
ครับ
ข้างขวาครับมาดึงขาข้างขวาน้องธันวา แล้วพ่อว่ายังไงครับ
พ่อว่า
พ่อว่ายังไงพ่อมาบอกเลขบ่หรือยังไง ฮะ ได้พูดกับพ่อยังไงพ่อนั่นพ่อมาหา
พ่อมาบอกเลขครับ
พ่อมาบอกเลขเลย อู้ขี้เก่งแต่ครับท่านผู้ชมเนาะน้องธันวานี่เพิ่นก็ เว้าบ่ค่อยเก่งครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เด็กน้อยนี่แหละครับน้องธันวาอยู่ปไหนแล้วครับ
ป.3 ครับ
ป.3 แล้วโอ้เก่งเก่งเก่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก่งครับบ่ค่อยได้ออกกล้องจังซี่ล่ะครับ FC นี่ล่ะแต่ตัวเลขของน้องเพิ่นก็บ่แพงว่าซั่นพ่อมาบอกเลขสองตัวหรือสามตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับ
ทั้งสามตัวทั้งสอง ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยเนาะ
ครับ
เอา ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ FC เนาะเพราะว่า น้องเพิ่นก็ให้ไปเล่นกับหมู่ครับหมู่ถ่าอยู่ข้างหลังเพิ่นครับท่านผู้ชมเตะบอลบ่น้องธันวา
ครับ
อืมอ่ะพ่อบอกตัวไหน
เลขสามตัว294ครับ เลข
29 294
ครับ
อืม
เลขสองตัว74ครับ
74
ครับ
อืมพ่อทำไมถึงบอกล่ะ พ่อมาหา พูดออกมาเลยบอก พูดออกมาเลยใช่ไหมครับ อืมเนาะครับเนาะอ่ะ น้องท่านว่าเพิ่นก็ บ่จักคือกันฮู้แต่ว่าพ่อมาบอกเลขกับมาดึงขาเท่านั้นล่ะครับแต่งวดที่ผ่านมาที่เบาแอมเราตรงติดตามไปฝาก FC ก็ถูกตรงๆครับแล้วก็มีน้อง หยังก็เฮ้อที่ น้อง น้องหยังก็ที่เด็กน้อยที่อันฉลาดฉลาดแน่นั่นน่ะ มันต้องมีสามดาว น้องโฟกัสบ่บ่แม่น
น้องโฟกัสน้องโฟกัส
น้องโฟกัสเด้เนาะอืม
ค่ะน้องโฟกัส
น้องโฟกัสนี่ก็บอกเลขแม่นครับ น้องเพิ่นก็ติดภารกิจบ่ได้ติดตามไปฝาก FC นี่พบเจอแล้วน้องท่านว่าครับเพิ่นบ่แพงครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ต้องจัดให้หนักเนาะ FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะมีหยังสิเว้ามีหยังสิพูดอีกมีอะไรจะพูดอีกครับ
เว้าภาษาเยอให้ฟังนะคะน้องธันวา
คำอะไรครับ
ภาษาเยอ
ฮะ
คำอะไรครับแต่ผมพูดไม่ได้เป็นบางคำ
โอ้พูดได้เป็นบางคำเพราะว่าน้องเขาฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเป็น อยู่เผ่าเยอนะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านเยอครับท่านผู้ชมเพราะว่า ศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษมีสี่เผ่าไทยเนาะครับเมืองสี่เผ่าไทย ลาวส่วยเขมรเยอน้องอยู่เผ่าเยอครับเอ้า มะละกอ
ผมหูมะละกอผมหูแต่งูแล้วก็เขาแล้วก็
เอา งูงูแปลว่าอะไรงู
ปลาครับ กระสันครับ
งูแปลว่ากระสัน ปลา
ปลาเป็นว่ากาครับ
กา
ครับ
อะไรอีกทีนี้นะ
ข้าวก็คือว่าโดยครับ
ข้าวโดย โอ้กินข้าวโดยโดย
จะโดยจะโดย
ครับผมนี่แหละครับน้องเพิ่นก็คอยเรียนรู้ภาษาเยอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจจะฮู้อยู่แต่บ่กล้าแสดงออกก็ขอโทษขออภัย FC ครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้องธันวาของเฮาครับผม ขอบคุณหลายๆครับน้องธันวาสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมให้น้องไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พักก่อนครับ
สวัสดีครับน้องธันวาครับ
ค่ะน้องธันวาขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องธันวาค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นพอมาหา ผีพอน่ะมาดึงขาบอกเลข29474 29474นะคะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องธันวาประจำงวดวันที่16 สิงหาคมพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะและอย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ